ห้ามหยุดยั้งแม้แต่นิดเดียว
แผนการ ZinYo ผมว่าเละ
ห้ามหยุดยั้งใครหยุดถือว่าลูกตุ๊ด
มันน่าจะอยู่ถ้าลงไปมันน่าจะอยู่ทางขวาสุดละตัวนึง
เราเราจะลงแบบฝั่งซ้ายขวาพร้อมกัน
เดี๋ยวตอนนี้เนมพี่ขอยาก่อน ขอยาก่อนขอยาหน่อยเนม
มันไป
มันเห็นหมดแล้วพี่ตั้งบังเกอร์อ่ะ
เออไม่เป็นไรหรอกมันเห็นก็เท่านั้นอ่ะลงลงแป๊บเดียวถึงถึงข้างใน
พี่เห็นตึกใหม่ปะตัวนึงตรงหน้าต่าง
เออปล่อยมันไปดิ เดี๋ยวพอพวกคุณยืนแล้วก็โดดลงกันเลย
มึงให้กูเยอะไป
ไอ้อาร์ตมึงเก็บยาดิอาร์ต
พี่
เก็บไว้กับผมซ้ายสี่ขวาสี่นะ
เฮ้ยพี่พี่เดี๋ยวไม่เป็นไรเก็บเอง
เฮ้ยเอาเอาเอาสุด
เฮ้ยใครอ่ะ
เอา
โอ้ยคิวไอ้สัส
รีบยืนดิ
เฮ้ยยิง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 ไอคิวทิ้งเลย
ไอ้ไอ้ไอ้ตึกใหม่รอตุ๋ยอยู่ใช่ป่ะ
รอรออยู่ใต้ตึก
พี่เพชรถ้าเกิดเขาขึ้นมาชั้นบนสุดนี่เราเละเลยนะ
ขึ้นหน้าต่างทางขึ้นอ่ะ
โอ้โหพี่ ผมค้าง
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่
เออเออเร็วเร็วเร็ว
เอ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น เห็นนะเละ
หลุดใต้ตึกใหม่เหรอพี่
เราจะต้องลงตัวแบบโหดทีเดียว
วันนี้ไปไหนแล้ว
เฮ้ยเรานับให้เขาได้ยินด้วยป่าวว่าสามสองหนึ่งแล้ว
เออ
พร้อมยังทุกคนพร้อมยัง
ยังไงพี่ยังไงขอขอขอแผนก่อนขอแผน
เราโดดไม่ลงแล้วพวกตึกใหม่ยิงเราล่วงหมดนี่ฮาแตก
เดี๋ยวตึกใหม่เพื่อนเราไปไหนแล้วอ่ะ
ผมหลุดหลุดหลุด
รองานก่อนรอรอบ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 
ไอคิวนอนคิวนอน
นอนไว้นอนไว้นอนไว้นิ่ง
หัว
หัวโผล่คิว
นอนไว้นอนไว้นอนไว้เลย
ไม่ได้เรียกแต่เอาด้วยกลเว้ย
ถ้าไอ้ตึกใหม่มาปุ๊บเราจะนับสามสองหนึ่งลงพร้อมกันเลยนะ
เฮ้ย
มันมีตัวไป
ไม่เห็นแล้วนี่หว่า
มันมีตัวไปข้างหลังนะ
อะไรมันไม่เห็นใช่ป่ะ
เออมันด่า
มันไม่เห็น
มันไม่เห็นหญ้ามันบาง
เสาแกล้งโง่วะ
เรียกว่ามันคงไม่แกล้งหรอก
โดดดูแล้วน่ะมันโดดสองแล้ว
เนี่ยเนี่ยหัวคนเนี่ยจะบัง
ไอ้ทุกหลังเข้าพี่
ไอ้นี่มึงให้ยากลับแบบว่าให้กูไม่ต้องให้มึงไม่ต้องใช้แบบโดดไปซัด
นี่แหละเออทางนั้นแหละมันยิงซิกกันลินมา
เฮ้ยตึกใหม่เมื่อไร
เรียบร้อยกูค้างไอ้สัตว์
ตึกไรตึกไม่ใช่ลงไปพร้อมกัน
ไอ้อาร์ตแล้วลงมาทีตัวลอยสัตว์
โอ้โหกู self report เฉย
อย่างจังไอ้สัตว์จังไร
report ได้ไงวะกูนอนเฉยเลย
เดี๋ยว
ออฟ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 
เร็ว
ถ้าไม่ตายแสดงว่ามึง ไม่ผ่านแล้วเนี่ยฮัลโหล
เร็วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวตอนนี้อัดคลิปอยู่
ใครมาทิ้งเอ็นโคดอสไปข้างกันเดียวเนี่ย
พี่จะเก็บมาจะเป็นกับดักอะไรพี่เก็บปั๊บมันยิงอย่างเงี้ย
ดูหนังมากไปไหมเนี่ยโน
ประมาณนั้นเฮียอารมณ์กำลังมาเลยสัตว์
แม่งหลุดไอ้เหี้ย
ไอ้ตึกใหม่กูรอนานแล้วเนี่ยใครเนี่ย
เมื่อไรตึกใหม่
เอาหมวกมาให้ดีได้เก็บหมวกไหม
โอ้โห พี่ผมเล่นคอมร้านใจเย็น
โอ้โหเวรกรรมไหนเลยกูรอกูรอโรยตัวนานแล้วเนี่ย คือแบบเราจะลงแบบให้มันตกใจนะเว้ย
แต่มันมันแบบเธอมันแกล้งโง่แล้วมันไปยืนเซตระเบิดข้างหลังอู่อะพี่แบบเซตขึ้นมา
มีดีก็พี่
มีมีมี
ขอหน่อยมีสามพัน
หรือวันก็รู้ว่าเราปีนกันอยู่มันน่าคุณได้ยินตอนเราวิ่งกันขึ้นน่ะ
ลาเข้าเกม
เฮียถ้าผมลงไปนี่บินเลยเนี่ยไอ้สัสลอยบนอากาศเนี่ย
อันนี้อันนี้รออะไรเนี่ยรอ
รอเป่า
รอลอยตัว
รอเป่าคนเดียวเลยพี่
รอรอตึกใหม่มาใช่ไหมเนี่ย
ลงแล้วพี่ใจเย็นพี่กำลังโหลด
ด่วน
เป็น market ใหญ่มันดิ้นหนีปลดปะวะ market ใหญ่มันมี snipe เมื่อกี้
ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เฮ้ย
กูรอดกูรอด
ตบใครตรงหน้าโพสอะเก็บบังเกอร์มัน
ไอ้เหี้ยตึกใหม่นี่มึงปิดคอมเล่นแล้วปะเนี่ย
รอนานๆก็อาจจะปันทอนหัวใจ
สองหนึ่งศูนย์ศูนย์สองหนึ่งศูนย์ศูนย์
เออ
เฮ้ยทำไมเซิร์ฟมันเงียบๆแปลกๆนะมันไม่ไม่ค่อยจะดีนะพี่
เนี่ยดูผีวิ่งหนามันอยู่ไอ้นี่ก็มีบ้านเนี่ย
ให้เพื่อนลงมาแล้วเพื่อนลงมาแล้ว
ใครวะน่ะ <laughs> ลุงบอย <laughs> ลุงบอย งานช้าแล้วลุง
พี่ยังพี่ยัง
เป่าเป่าเอทีศูนย์สองเป่า
พี่เพชรตี
เป่าเลขอะไรดูดิ เออเจอแล้ว
เฮ้ยมันมันมันวิ่งไปข้างโพสตัวนึงละ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้
เว้ย เอ้ยกูพูดเสร็จปุ๊บพวกมึงลงเลยนะกูพูด
นับด้วยนะ
เอาหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งพี่นับพี่นับกดเลยเอานับเลยเดี๋ยวผมกดลงไปเลย
เดี๋ยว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 
ไม่ได้เป็นจังกันพอดี เขายังผมผมจะได้กดลงเลย
เอาตรงไหนก่อนเอาตรงไหนก่อน
เฮ้ย
เห็นพวกตึกใหม่วะเนี่ย
เอายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปฏิบัติการรอบสังหาร เฮ้ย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 เอาเอาเอา
โอ้โหกูตายเหี้ย ตายหมดปะ
ไอ้เหี้ยมึงเขารอเลย
เขารู้ตึกใหม่
เฮียเอ้ยเราสั่นโต๊ด จบแล้วเขารู้เขารู้จริงด้วย เฮียเอ้ย จบแล้วไอ้เพชร